เอาแหละพวกเรารอดสิแล้วสินะ หลังจากหนีตายกันมาตั้งนาน แล้วทีวีแมนเอาไงต่อล่ะ ฉันไม่รู้หรอกนะเพื่อน แต่ว่าแผนการทั้งหมดมันล้มเหลว แต่อย่างน้อยก็ดีแล้วที่พวกเรารอดมาได้ นั่นนะสิ ก็ดีแค่ไหนแล้วที่พวกเรารอดชีวิตมาได้นะ อย่างน้อยก็ไม่ตายห่าตายโหงที่นั่นด้วยกันนะ ตอนนี้ Watchman of Doom ได้มาถึงที่นี่แล้ว ทุกคนเตรียมตัวรับมือกับศึกครั้งนี้ เข้ามาเลยพวกแม่ตั้งหลาย เอาละ ฉันจะไปรับมือกับ Watchman of Doom เอง ส่วนพวกนายยังไงพวกลูกกระจอกนะ
รับทราบเลยละทีวีแมน
พวกแกจะฆ่าพวกฉันได้นอกจากฉันจะตายเท่านั้น ฉันสงสัยฉันต้องรับมือกับด่านนี้แล้วสินะ เข้ามาเลย บ้าอะไรกันวะเนี่ย สู้ๆนะทีวีแมนถึงแม้ฉันจะไม่มีอุปกรณ์อะไรก็ตาม แกกล้าตุยหลังฉันอย่างนั้นเหรอ ฉีกขาดครึ่งท่อนกันซะ ย่า
แกจะได้เจอดี ได้แกเจอดีแน่ฉันจะไปแจ้งศูนย์บัญชาการ
เอาสิวะถ้าแน่จริงอ่ะ ศึกครั้งนี้ก็หนักเอาเรื่องเลยนะ
ฉันถูกแจ้งมาว่าแกทำน้องชายของฉันคนเมื่อกี้
อีกแล้วใช่ไหมเนี่ยโดนยิงอีกแล้ว อย่างนี้จะเอายังไงต่อเนี่ย ถ้าเกิดว่าวัดแม่น้ำดูหมักมาถึงนี่
นี่มันตั้งใจยิงพวกเราหรือว่าตั้งใจยิงพลาดกันแน่
ไอ้น้องชายฟังฉันนะ มันตั้งใจยิงพลาดใส่เรามากกว่าเพื่อทำความเสียหายต่อเรามากที่สุด เข้าใจใช่ไหม ตอนนี้เรดาร์ของฉันเหมือนตรวจจับเครื่องตรวจเครื่องติดตาม รีบทำลายพวกมันซะ รับทราบ ตรงนี้มันดูมีไฟแปลกๆนะ ฉันขอรู้นี่ไง พังไปซะ เหลืออีก3-4 อันนี่แหละ ได้แล้วหนึ่งอัน ไปหากันต่อได้ไหม เอาแหละ เอาแหละ ไปเถอะไปเถอะ ย่าย่าย่า ได้สองอันแล้วสองอันแล้วไปหาต่อแล้วใช่ไหม โอเค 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 หาต่อสินะ เขาไม่ตอบเขาไม่ตอบเขาไม่ตอบ เอาปื้เอาปื้เดี๋ยว ด้านหลังอ่ะด้านหลังอ่ะ นี่ไอ้ระเบิด เอาละได้เวลาเตรียมตัวย้ายถิ่นฐานแล้วสินะ
พวกแกไม่มีวันรอดออกจากฉันไปได้ ลงนอนที่รอพวกแก ไม่ได้ลงมือทำตัวพวกเรา ฉันจะจัดการแก
มาหนึ่งหนึ่งกันสิวะ
แล้วทีวีแมนต้องไหวแน่ๆกับบัตแมนออฟดูม
เรามีไปสัก
โอ๊ย เอ๊ะ บังเอิญมากบัตแมนออฟดูม
ว่าแกจะอยากกินได้ไงอีกครั้งลายเวทอะไร
ความยงได้ไม่เอาเลยจ้ะ ว่าคนยาวเท่านี้ นี่มันใช่ของฉัน ฉันจะทำอะไรก็ได้ แกต้องตายเท่านั้น นะ หัวกระแส
รีบมานี่ไซน้อง ฉันจะพานายหนีไปเอง โอ้ยมีนะที่จะไม่ชอบความจิตใจ พวกเราถ้าเราไม่ได้เขา คงไม่ได้รอดชีวิตแล้ว
นายไหวไหมพวก
ก็แค่ถลอกถลอกเอง
ตลอกบ้านแม่ง ตัวขาดครึ่งท่อนขนาดนี้ นี่เขาเรียกว่าหลอกอ่ะ
เฮ้ยพวกหยุดทะเลาะกันก่อนนายได้พักยาวแน่นะทีวีแมน
แน่จริงเราชนะพักยาวแน่เลยแต่เราก็ได้พักงอกันมาอยู่ข้างทุกวัน
แหมไม่ต้องมาพูดเลย
นั่นมันคาเมล่าบูเวนนี่นะ หวัดดีพวกเดี๋ยว อีเธอน่ะเธอตายไปแล้วใช่เหรอ
นายหมายถึงอะไร
พวก พูดดีๆเนี่ยเดี๋ยวปากแจ๋วเธออยู่ที่นี่มานานแล้วสมองแกบอด
นายอาจจะปากเองนะ แต่นายที่บอกเราอยู่ที่นี่มา4-5 นาทีแล้วอีรีเป็นโซเฟสใจเลย
ไปกันมาแล้วนี่ดูสภาพตัวเองไว้อะ สภาพหัวแตกขนาด
แตกอะไร สภาพปกติเนาะ
ปกติบ้าเลยวะหัวยาวขนาดนั้นอ่ะโอ้
หัวแตกเองให้เอกกันแล้วใจดีนะ เสียงอะไรกันน่ะ ไททันสปีกเกอร์แมนงั้นเหรอ โอ้ ไททันสปีกเกอร์แมนคงจะมาช่วยพวกเราแล้วสินะ
เอาละฉันจะกลับมาในฐานะไททันนะครับ และฉันมีชื่อว่าไททันสปีกเกอร์แมนฉันจะจัดการพวก skibidi ให้หมดเลย เอาละ ฉันอดทนรอเวลานี้มานานแล้วไปเจอกัน
ก็ผมพากย์แค่คนเดียวนะท่านผู้ชมก็ใครที่อยากดูอีกก็กดไลค์ให้ถึง2ไลค์แล้วก็กดติดตามนะ กดคอมเมนต์ว่าอยากดูอีกก็เดี๋ยวผมไปแล้วนะบาย